สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการข่าวเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเหมือนเช่นเคยค่ะ
ข่าวเมาท์เล่าเรื่องค่ะ ใช่แล้วแหละค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมออนไลน์คุณนุกนิก
อืม
ก่อนหน้าจะมี Facebook เนี่ย มันมี High Five
อินเทอร์เน็ต อ่า เอ็ม เอส เอ็น อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อะไรอย่างนี้คือมันมีหลายโปรแกรมมากคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะงงนะ คือโปรแกรมในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
ในแบบในเว็บไซต์มันจะมีเยอะมาก
มันมีมานานแล้วอืม
คือเป็นแบบแหล่งชุมชนในให้เราโพสต์ข้อมูลตัวเองลงไปไปแชร์รูปดูรูปกัน
ใช่ค่ะ อืม
รู้จักคนนั้นคนนี้อ่ะเราก็สนุกเป็นยุคยุค
ค่ะ อือฮึสนุกเป็นอย่างยุค
อ่ะจริงไหมคุณนุกนิกมียุคนึง
ตามตามติดทุกยุคเออ
เออยุคสมัยก่อนมี ไอ ซี คิว อะไรอ่ะจำได้ไหมอ่ะ
เออใช่
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเสื่อมไปมันก็จะมีของใหม่ออกมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
แต่ไอข้อมูลที่เราพิมพ์ลงไปตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์น่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้หายไปด้วย
อ่ามันเก็บอยู่ในเอ่อคอมพิวเตอร์ของเราอย่างเงี้ย
มันเก็บอยู่ในเขาเรียกว่าไอ้ world wide เนี่ยมันแบบอยู่ในโลกใบเนี้ยคุณนุกนี้
อืมอือฮึ
ล่าสุดวันก่อนยังมีเพื่อนนะแอบเอารูปแบบสมัยเด็กๆตั้งแต่เล่นไฮไฟว์มาแกล้งอยู่เลยอะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงเออคือวันนี้ที่เอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องสนุกสนานแล้วคุณนุกนิก
เออ ค่ะ อ่ะ มันเป็นยังไง
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ
เออเขาบือกว่าคนในยุคสมัยนี้เนี่ยนะคะยุคหลังๆเนี่ยนะเริ่มต้นหางานโดยเฉพาะช่วงที่มันเนี่ยรับปริญญารับปริญญากันเสร็จแล้วนะน่าจะหางานกันเยอะขึ้นนะคะเขาบอกว่าเราเนี่ยหางานกันทางอินเทอร์เน็ตมากขึ้น
ม ค่ะ อือหือ จ้ะ อืมถูก
คือเมื่อก่อนดูหนังสือพิมพ์
เออ
โทรนึกออกปะหรือว่าแนะนำต่อๆกันดูประกาศจากหนังสือพิมพ์ดูประกาศจากโปสเตอร์ที่เขาแปะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยน้องๆหนูๆเนี่ยเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลย
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ อืมค่ะ search จากอินเทอร์เน็ตนะคะ
นอกเหนือจากน้องๆที่ต้องการงานแล้ว
ค่ะ
นายจ้างที่ต้องการจะต้องการจ้าง
ต้องการลูกจ้างอ่า
ก็เข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตด้วยเหมือนกัน
มันง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยคุณผู้ชมอืม
อ่า คราวนี้จะเป็นยังไงอะคุณนุกนิกถ้าเกิดนายจ้างเราอะเข้าไปหาในอินเทอร์เน็ตแล้วเจอรูปเราที่แบบ
อือฮึ อ๋อ เป็นรูปแบบว่า
อ๋อกำลังแบบอือหื
สมัยไหนก็คำพงคำพูดที่เคยพิมพ์ล่งไป
อ สมัย ใช ใช่รวมแบบคำหยาบคายทุกสิ่งทุกอย่างแบบ
อืม ค่ะ
แสดงทัศนคติคือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นพื้นที่สาธารณะ
อือหือ
แต่เราห้ามไม่ได้จริงๆนะคุณผู้ชมแล้วก็คุณน้องๆที่กำลังหางานอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ว่านายจ้างเขาเข้าไปดูได้เหมือนกันแล้วเขาก็จะดูว่าเอ้ยทัศนคติของเราเนี่ย
อืม เป็นยังไง
หรือเรามีลักษณะนิสัยเป็นคนแบบไหนนะคะเขาบอกว่าปัญหาคืออย่างนี้เลยค่ะคนเราเนี่ยเมื่อคิดว่าเนี่ยเป็นโลกส่วนตัว
ค่ะ อืม
จะเปิดเผยตัวตน
อืม
มากขึ้น
อืม
พิมพ์ลงไปแบบโอ้โหเต็มที่อะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดข้อมูลส่วนตัวทัศนคติการแสดงความคิดเห็นอะไรต่อมีอะไรที่คนเหล่านั้นทิ้งลงไปเขาเรียกว่ารอยเท้าดิจิทัล
อือหือ อือหือ
เหมือนเราเดินไปอะแล้วฝากรอยเท้าไว้อะเหมือนกันเลยค่ะ
อืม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 
เหมือนเราทิ้งรอยเอาไว้
อือหือ
แล้วนายจ้างเราก็ไปเห็นค่ะ เขาบอกว่าเคยมีคำแนะนำด้วยซ้ำนะคะว่าคนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยคือแบบเป็นพวกแบบลบๆอะนะ พวกเกเรเกเรหน่อยเนี่ยนะ
อืม อ๋อ
เออเวลาแบบโพสต์อะไรลงไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยแล้วพอมาอยู่ตอนยุคที่มาหางานเนี่ย
อ่ะ ค่ะ
ลำบากเหมือนกันนะ
เออคิดคิดถึงสภาพนะถ้าเกิดว่าในเขาเรียกว่าอะไรสมมติตอนมัธยมอย่างเงี้ยเราโพสต์ด่าเพื่อนอย่างเงี้ยอะโพสต์ด่าเพื่อนไปเออทำไมเป็น
เออ เออ
ด้วยคำหยาบคายนั่นนี่
ใช่
เสร็จปุ๊บพอเรามาอยู่ในวัยทำงานอ้าวเราจะต้องเริ่มกลับไปคิดถึงเออ
มันย้อนกลับไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้แล้วไง
ถูกต้องความจริงเราทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยก็ไม่รู้
เนี่ยแล้วเขาบอก อืมเขาบอกเลยนะคุณนุกนิกว่ามีการวิจัยออกมาเลยค่ะว่ามีแค่ร้อยละยี่สิบเจ็ดของนายจ้างเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ที่เอามาถาม ว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
อืม อืมอืมอืม
อีกเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่ะคิดเองเลย
ว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงอืม
ว่าคนคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้โอ้มีแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองที่เอามาถามนะคะเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหมันไม่ได้เลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากต้องการแก้ปัญหานี้สำหรับคนหางานก็คือต้องไม่ทำอย่างนั้นเลยตั้งแต่ต้น
โอ้โห นั่นน่ะสิ มันก็ยากไงเพราะมันผ่านมาหลายรุ่นหลายยุคหลายสมัยนะคุณมด
ก็นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม
ต้องห้ามแบบ ต้องห้ามทำอะไรแบบขาดสติยั้งคิด
อืมถูกต้อง
น้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่แล้วดูเราอยู่เนี่ย
ใช่
ต้องรู้เลยว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่แค่เรื่องพื้นที่ส่วนตัวละ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอนาคตของเรา เพราะฉะนั้นต้องวางแผนนิดนึงว่ามันทำแบบนั้นไม่ได้
อืม
เออนะคะเขาบอกว่าการเปิดเผยตัวตนจริงๆในโลกออนไลน์เนี่ยอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราได้เหมือนกัน
ค่ะ
แม้กระทั่งชื่อที่ใช้อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก เออเขาบอกว่าหากสามัญธรรมดามากเกินแบบหากสามัญธรรมดาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม เขายังไง
บอกหมดเลยอะ
เป็นชื่อจริง
ชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่จริง
เออ เออ
คือเป็นเรื่องที่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะบอกละเอียดเลยอะคุณนุกนิกเบอร์โทรศ
นะฮะบอกมาเต็มเลัยใช่ไหม
พท์ทุกอย่างแบบ
สามารถติดต่อได้เลยอะอ่ะง่ายๆเออ
เออเขาบอกว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเสี่ยงต่อการก่ออาชญากรรมนะ
เอ้ย
เออเอ้ยมันมีข่าวเยอะมากเลยนะ
จริงนะเดี๋ยวนี้ก็ ส่วนใหญ่นะเห็นเพื่อนเราเนี่ยใช้ชื่อชื่อจริงนามสกุลจริงนะในเฟซบุ๊กอะไรเงี้ยมันเสี่ยงเหมือนกันนะมันน่ากลัวนะ
อืม มันมัน เสี่ยงมากเสี่ยงมากใช่ค่ะ
รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลอย่างเช่นพวกเบอร์โทรศัพท์หรือว่าอีเมลอะไรอย่างเงี้ย
น่ากลัวมากเออ
นะคะเพราะว่า
นี่เขายังย้ำอีกนะคุณนุกนิกว่าบางทีเนี่ยตอนช่วงวัยรุ่นเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ปาร์ตี้บางคน
อืมอืมอืม
สูบบุหรี่กินเหล้าเมายา
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงกับเพื่อนแบบสนุกสนานมาก
อืม
มีการทวิตข้อความด่ากัน
เออค่ะ
เออเขาบอกว่าพวกเนี้ยนายจ้างเนี่ย เอามาดูหมดเลย
เขาอะไรเอาข้อมูลเก่าๆมาดู
ใช่แล้วมันก็จะกลายเป็นภาพลักษณ์
อือฮะ
ที่ติดตัวน้องๆหนูๆไปตั้งแต่ยังไม่เข้าไปทำงานเลย
นั่นน่ะสิเออ
เผลอๆเขาก็จะไม่รับด้วยนะ
ใช
แล้วก่ลายเป็นว่าบางทีเนี่ยเราแค่ความสนุกแค่ชั่ววูบเดียวอะ
อือฮึ
คือเหมือนตอนที่เราถ่ายรูปเลยคุณนุกนิกมันแค่สามวิอะ
อืมอืมอืม
ตัวตนเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก
จริงอาจจะเป็นภาพภาพภาพหนึ่งในในสิบห้าเฟรม
เออแต่ว่า แป๊บเดียว
เอามาแค่หนึ่งเฟรมเออ
เออ เออ ไปกันใหญ่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ น้องๆผู้หญิงที่ชอบถ่ายภาพค่อนข้างโป๊
ค่ะ อ่าออกแนวเซ็กซี่ไงเดี๋ยวนี้เซ็กซี่ไง
อ่า เซ็กไป
เซ็ก
นะคะเออก็มีปัญหาได
<laughs> ถูกต้องเหมือนกัน
้ คือนายจ้างเนี่ยหนึ่งอาจจะไม่จ้าง
อืม
สองอาจจะจ้างแต่มีความรู้สึกหรือว่ามีภาพลักษณ์ว่าน้องเป็นคนแบบนั้น
อีกอย่างหนึ่งเสี่ยงเหมือนกันนะ
เออ
เออไม่ปลอดภัยกับตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ
เออเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องเลือกนิดนึงนะในการบริหารหรือว่าการจะจัดการโพสต์อะไรลงไปแม้ว่ามันจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราเองแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยได้รับโทษในภายหลังมันกี่ปีมาแล้วเนี่ยไฮไฟว์เนี่ยเป็นสิบสิบปีเพื่อนยังเอามาแกล้งอีกอะเป็นรูปสมัยแบบน่าเกลียดน่าเกลียด
ใช่ อืม บางคนอาจจะคิดว่าแบบยังไงมันก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรานะคะไม่มีใครคนอื่นไม่มี password ไม่มีข้อมูลอะไรจะเข้า
โอ้โห
ได้ยังไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนี้เขาเข้าไปดูกันแบบ
ใช่เดี๋ยวนี้มันมีการแฮ็กข้อมูลกันอย่างเออง่ายมากเลย
ง่ายมากเพราะฉะนั้นนะคะเรามาระวังกันนิดนึงนะคะต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆค่ะจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ